นอนก็ตื่นเช้า ไปเรียนก็ตอนเช้า ทำงานก็ตื่นเช้าเหมือนกัน อารมณ์ที่สดใส จะมีได้ทั้งวัน เพียงเธอนั้นส่งยิ้มมา จะพาไปตะลุยตลาดเช้า ด้วยกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะตะลุยตลาดสดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับผม
เจอเจอกันอีกแล้วนะคะเวลาดีๆแบบนี้ค่ะ
ครับผม อ่าเก้าโมงเช้าแบบนี้นะ
และพิธีกรหน้าตาดีๆด้วย
ถูกต้องถูกต้องนะครับ อยากหน้าตาดีๆแบบนี้นะฮะ ติดต่อพี่ส้มได้เลยนะครับเธอจะพาคุณไปเกาหลี
พามาตลาดวันนี้
อ๋อเหรอ
ตลาด วันนี้ตลาดอะไรอ่ะ
ฟู้ดวิลล่า
ฟู้ดวิลล่า
ผมขอใช้ขออนุญาตนะใช้คำว่าเป็นตลาดไฮโซ
ค่ะ ไฮโซ
เออในย่านถนนราชพฤกษ์
อารมณ์เหมือนตลาดอตก
เออประมาณนั้น
อารมณ์เหมือนบองมาเช่แบบนั้นเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ประมาณนั้น ใช่สะอาดสะอ้าน
สะอาดสะอ้านแล้วก็อาหารการกินของเขาคัดสรรอย่างดีเลย
อ่านะฮะเราไม่ได้บอกว่าตลาดอื่นไม่สะอาดนะตลาดอื่นก็สะอาดเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ แต่ที่เราไปมาก็คือหนึ่งหนึ่งก็คือเป็นตลาดที่เราประทับใจนะคะ
เออ มันคนละบรรยากาศกัน
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะเอาวันนี้นะฮะเราเริ่มต้นด้วยอาหารทะเลเลยคุณผู้ชมใกล้ตัวแบบนี้นะครับมาเลยมาเช็คราคาหน่อยเป็นไงบ้างเออ
ค่ะ นี่ ดูเลย กล้ามอ่อนมากสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าชื่อคุณอะไรฮะ
ชื่อเกดค่ะ
คุณเกตขายอาหารทะเล
ขายเนื้อปูม้าแกะค่ะ
เนื้อปูม้าแกะ
เนื้อปูม้าแกะ
ใช่
โอ้
แต่ว่าถ้าพูดถึงปูม้าแกะเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นความรู้ส่วนหนึ่งคือเขาบอกปูม้าที่อร่อยเนี่ยต้องอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอดอนสัก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นปูดอนสักค่ะ
อ๋อเหรอทำไมอ่ะ
ค่ะ
เนื้อมันจะหวานกว่าปูที่อื่นค่ะเป็นปูธรรมชาติค่ะ
เลี้ยงเยอะด้วยปะ
ไม่ใช่ปูเลี้ยง
อ๋อเหรอ
แล้วนี่ปูที่ไหนคะ
ปูดอนสักค่ะ
อ้าวเหรอ
ใช่
อ๋อเหรอโทษนะอันอันนี้คือทานได้เลยป่ะ
อ๋อ
ทานได้เลยค่ะ เอาไปทำกับข้าวอะไรก็ได้เลยเพราะว่าสุกมาแล้ว
อ๋อสุกมาแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ เขานึ่งให้เสร็จแล้วก็เขาถึงจะเอามาแกะค่ะ
ว้าว โอ้อย่างนี้เท่าไหร่ครับ
ถุงนี้สี่ร้อยค่ะ
เฮ้ย
เยอะมากเลย
ไม่แพงผมเคยถาม เมื่อสักเดือนที่แล้วแต่แต่โทษนะทำจำตลาดไม่ได้พันหนึ่งนะ อย่างนี้พันหนึ่งนะ
ที่นี่คือเขารับจากสุราษฎร์แล้วมานี่เลย
เฮ้ย
รับตรงเลยค่ะ
ถูกถูกถูก
โดยตรงเลย
โอ้ถูกมากสี่ร้อยสี่ร้อยโอเคโอเค
น่ากินเลยอ่ะ
อ่ะมีอะไรอีกมีอะไรอีก
กันเชียงก็มีนะคะ
กันเชียง
กันเชียงโอ้โหแน่นมากโอ้โห
เออโอ้โหเขาเลี้ยงอย่างสวยเลยอ่ะ
ทานได้เลยเหมือนกัน
ทานได้เลยค่ะ มีน้ำจิ้มให้ค่ะกันเชียง
อุ้ยดีดี
เคยไปอยู่สุราษฎร์ธานีแล้วมีเพื่อนเป็นเจ้าของแพปลาเนี่ยเขาจะมีพนักงานนั่งเรียงเลยนะแล้วเขานั่งแกะเขาจะมีเหมือนมีดไปแหลมเล็กๆอ่ะเขานั่งแกะกันแล้วเขาก็คุยแล้วเขาไม่ดูนะ
ฮะ ครับ โอ้โหเหรอ
โอ้โห
คือแกะได้หมด
สุดยอดอ่ะ
ไม่เข้านิ้วเลย
ไม่มี
เฮ้ยโอ้โห
บางมีก็บางคนก็มีแถมนิ้วไปบ้างเพราะเนื้อปูมันน้อย แบบว่าขาดขีดนึงไงเขาก็แถมไป
ไม่เอา
นานๆ
ไม่เอาไม่เอาอันนี้เท่าไหร่
ถุงนี้ประมาณสามร้อยกว่าบาทค่ะ
เฮ้ยเออ
มันตกประมาณสองขีดกว่า
เมื่อ
ส่วนตัวเป็นคนกินปูไหมคะ
ๆกินค่ะ
กินวันนี้กินปูท่าไหนทำไมท้องโตขนาดนี้ไม่ถ่าย
อ๋อค่ะ
ท้องเขาท้องกันเชียร์มาแล้วอันนู้นอะไร
อันนั้นเป็นเนื้อปูก้อนค่ะ เป็นแบบกันเชียงไม่มีขา
นี่ไง อ๋อกันเชียงไม่มีขาคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
โอ้โอ้โหมีแยกให้ด้วยสุดยอด
นี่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 
นี่ก็จะมีกล้าม
ขีดละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท
กล้ามก็มีค่ะ
โอ้กล้ามก็มีโอ้ดีอ่ะเออที่นี่แยกให้หมดเลยอ่ะ
อันนี้เป็นกล่องค่ะ
เท่าไหร่ครับเนี่ย
กล่องละร้อยห้าสิบค่ะ มีน้ำจิ้มให้
เฮ้ย
อ๋อ
อุ้ย
มีน้ำจิ้มให้ด้วย
ใช่ค่ะ
ซื้อไปทานเองที่บ้านอ่ะสุดยอดเลยอ่ะร้อยห้าสิบ โหนี่ผมเคยสั่งร้านอาหารแถวบ้านนะเขาแบบเป็นเดลิเวอรี่นะฮะแล้วก็ส่งเป็นอาหารทะเลอันนี้นะ
อ่ะคุณส่งเท่าไหร่ สามร้อยห้าสิบ
ใช่
ถูกต้อง
ใช่เลย
ใช่เลย
สามร้อยห้าสิบอุ้ยนี่
แต่ต้องให้นะอัตราการเสี่ยงมันเยอะไง
นี่ร้อยห้าสิบเอง
ของ ของมันเสียง่ายไงเดี๋ยวมาอุดหนุนเดี๋ยวมาอุดหนุน
โอ้โห มีสาขาอื่นปะ
มีไหม
มีที่ตลาดเสรีสองค่ะ หลังโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ค่ะ สาขาสอง
ที่ไหนอ่ะ
เออเส้นเจริญกรุงอะค่ะ
อ๋อเจริญกรุง
ค่ะ
อ๋อ
อ่าเอาใกล้ใกล้ที่ไหนไปตรงนั้นแล้วกัน
อ๋อนะคะโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะ
นะโอ้โหสุดยอดสุดยอดเออขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ นี่เราถ่ายมาหลายหลายตลาดนะแต่ว่าไม่เคยเห็นหอยใหญ่ขนาดนี้
โอ้โห
โดยเฉพาะหอยหวานนะ
โอ้โห
ไปยืนโอ้โหตรงนู้นไป
ทำไมอ่ะ
จะทำมากินแล้ว
ผมตกใจหอยไม่ได้เลยเหรอ
ไม่เคยเห็นหอยใหญ่ขนาดนี้
ใช่หอยใหญ่จริง
ใหญ่มากเลย
พี่ชื่ออะไรฮะพี่
โตโน่ครับ
ฮะ
โตโน่ครับ
เฮ้ยโตโน่
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วแพทตกลงไงวะตกลงไงเฮ้ยเฮ้ยเคลียร์เฮ้ยเคลียร์ออกทีวีเลยคนสงสัยเยอะแล้วตกลงเราเอาไงเราเอาไง
ครับ ครับ คนละคนแล้วพี่
เฮ้ยไม่เอานะไม่เอาอย่าอย่าแบบตอบแบบว่าเออออกทีวีเออลูกผู้ชาย
ลูกผู้ชายลูกผู้ชายลูกผู้ชาย
ครับผม
พูดไปยังไงคือแพทนี่คือคือสเปคไหมอ่ะ
อันนี้ผมไม่รู้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้ไม่รู้แล้วทำไมถึงให้หมวกกันน็อกเขา
ผมไม่ได้ให้นะครับ
เออเดี๋ยวผู้ชายอะไรเงี้ยผมไม่ได้ให้ไม่ได้ให้ฝากคนอื่นไปอะดิเอ
ครับผม
อตกลงคือว่า
นี่ หน้าเขาหล่อนะ
นะตกลงคือคือเราโอเคใช่ไหม
โอเคครับ
มั่นใจแล้ว
มั่นใจครับ
กับแพทนี่แน่นอน
ครับผม
อยู่ๆก็รับวะ
มาขายหอยกันดีกว่า
เออเอาใครไว้
หอยหวานทำไมมันตัวใหญ่ขนาดนี้อะคะ
ก็มันจะมีหลายไซส์นะครับ
ค่ะ
ไซส์ใหญ่เนี่ยจะเลี้ยงนานกว่านะครับ ไซส์เล็กมันก็แป๊บเดียวก็ใหญ่
อันนี้คือเราขายไซส์อยู่นี้ประจำเลยไหม
ประจำเลยครับ
มีมาประจำเลย
ประจำฮะจะมีสามไซส์อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ เล็กสุดนี่เท่าไหร่อะคะ
เล็กสุดนี่สองร้อยครับ อันนั้นสองร้อยยี่สิบกับสองร้อยห้าสิบครับ
ถามเป็นความรู้หน่อย
ครับผม
หอยเนี่ยสามไซส์ไซส์ไหนอร่อยสุด
ไซส์ใหญ่ครับเนื้อ
จริงเหรอ
เนื้อจะเยอะกว่าครับ
เนื้อเยอะกว่าเอาบางคนเขาบอกว่าตัวตัวเล็กมันมันกว่าบางคนบอกอย่างงี้
มันไม่กระด้างเหรอมันไม่หนืดเหรอ
บางคนก็ชอบชอบแบบมีเนื้อเยอะครับบางคนก็ชอบแบบมันๆอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
ครับผมไซส์ใหญ่มันจะเป็นเนื้อเยอะกว่า
ก็คือ ตัวใหญ่ดีสุด
ครับผม
ถ้าถามเป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งถ้าเราเผาแล้วเนี่ยย่างแล้วเนี่ยสามารถกินทั้งเปลือกได้ไหม
กินไม่ได้ครับ
ฮะ พี่ส้ม
ถามเป็นความรู้
ของอย่างนี้บางทีไม่ต้องถามก็ได้
ครับผม
กระซิบปรึกษากันก่อน
อยากรู้เมื่อกี้พูดแล้วไงถามเป็นความรู้
แล้วไปถามออกทีวี อ๋อ
ครับผม
อันนี้สรุปเราก็ได้ความรู้ว่ามันกินไม่ได้
ครับผม
เพราะทำไมรู้เปล่าก่อนหน้านี้ดิฉันเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบมังคุดมาก
อ่า
และมีอยู่วันนึงฉันกินมังคุดฉันคายเม็ดโดนตบหัวค่ะ
ครับ เออ
เขาบอกคายทำไม อ้าวจะกินเม็ดได้ไงต้องกินด้วยครับ
อ๋อเหรอ
คุณรู้หรือยังว่ากินมังคุดต้องให้กินเม็ดตามไปด้วยเพราะว่ามีกากใหญ่นี่ไงเพราะว่าคุณไม่มีความรู้ฉันก็บอกว่าฉันถามเป็นความรู้ว่าหอยเนี่ยเวลาย่างแล้วกินเปลือกได้หรือเปล่า
ผมไม่รู้ อ๋อเหรอ อ่า โอเคอ่ะงั้น
ครับ
ฉันผิดเหรอ
ผมถามถามต่อแล้วกัน
ครับผม ได้
ในเมื่อมันกินไม่ได้เปลือกเนี่ยเราบ้วนออกมาได้ไหม
ไม่ได้นะครับ
ก็เมื่อกี้กินไปแล้วไง
ครับผม
มันอยู่ในปากอ่ะ
เออเออ
บ้วนออกมาเนี่ย
ครับผม
อบไปก็ได้
ถามเป็นความรู้
ไม่น่า
อันนี้ไม่น่าถามอ่ะ
ครับผม
คุณรู้ไหมว่าหอย ไซส์ใหญ่เนี่ย หนึ่งกิโลมีกี่ตัว
หนึ่งกิโลประมาณสิบตัวครับ
จริงอ่ะ
จริงเหรออ่าอ่าถือมาสิแหมหยิบมับมับมับอันแน่อันแน่อันแน่ถือไปตัวเออ
อ่ะจับให้หน่อย ถ้าทายถูกเราจะแจกเสื้อ
เออมั่นใจยังมั่นใจยังเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
มั่นใจครับ
ถ้าทายไม่ถูกไม่ได้นะ
ใจเย็นค่อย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 เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห เฮ้ย
สวยมากเลยอะค่ะเสื้อ
เออ
workpoint สีฟ้านะคะลายสีฟ้าค่ะ
ครับผมอ้าว เก่งมากเก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
นอนก็ตื่นเช้า ไปเรียนก็ตอนเช้า ทำงานก็ตื่นเช้าเหมือนกัน อารมณ์ที่สดใส จะมีได้ทั้งวัน เพียงเธอนั้นส่งยิ้มมา จะพา
ก๊อฟ ไอ้ก๊อฟ
สวัสดีครับพี่
โอ้ย
สวัสดีครับพี่
เฮ้ยหลบหลบหลบ
พร้อมพร้อม
ตกใจตกใจเลย
พร้อมพร้อม
สวัสดีครับสวัสดี
เออ
สวัสดีครับพี่
ค่ะ
สวัสดีฮะชื่ออะไร
ชื่อตาลครับผม
คุณตาลคุณตาล
ปิ้งด้วยปิ้งด้วยปิ้งด้วยย่างด้วยย่างด้วย
คุณตาล นี่คือร้านนี้คือซื้อกุ้งบริการย่างฟรีเหรอ
ล้างฟรีครับ
โอ้โห
เจ๋งอ่ะ
กุ้งเยอะมากนะพี่ส้มร้านเนี้ยเออมีมีราคาเท่ากันไหม
ราคาแล้วแต่ไซส์ครับไซส์ใหญ่ไซส์เล็กราคาไม่เหมือนกันครับผม
ใหญ่สุดราคาเท่าไหร่
ใหญ่สุดราคาเก้าร้อยบาทครับ
เก้าร้อยบาท
ประมาณห้าหกตัวโลครับผม
ห้าหกตัวโลนึงนะ
ครับ
อ๋อใหญ่เลยบึ้มเลย
อุ้ยไหนไหนไหนขอดูหน่อยไอตัวไอห้าหกตัวโลอ่ะ
เนี่ยครับผม
ไหนไหนเนี่ยเหรอ
ได้ครับ
โอ้โหคุณคุณมีอะไรหนีบให้ดูไหม
ครับขึ้นได้ครับ
เอาคุณผู้ชมดูนี่ห้าหกห้าหกตัวนะเท่ากับหนึ่งโลอุ้ยกระเด็นกระเด็นกระเด็น เอาตัวเดียวพอตัวเดียวเออเออ นั่นแหละโอ้โหเป็นไง
เดี๋ยวพอ
นี่อ่าปล่อยปล่อยเขาลงไปปล่อยเขาลงไปเออ
ก็เหมือนเวลาที่เราไปกินอยุธยาอย่างเงี้ยตัวประมาณสามร้อยหรือสองร้อยห้าสิบ
เออ ใช่ใช่ประมาณอย่างนี้เลย
อันนี้เขาย่างให้เลยมีน้ำจิ้มให้ฟรีด้วยเหรอคะ
มีน้ำจิ้มให้ฟรีด้วยน้ำจิ้มอร่อยด้วยครับพี่
อันแน่น้ำจิ้มอร่อย
ครับผม
เก้าร้อยแล้วแล้วถูกสุดละคะ
ด้วย
ถูกสุดราคา สี่ร้อยห้าสิบ ประมาณ สิบหก ตัวโลครับผม
สิบหกตัว
สิบหกตัวโลแล้วอันนี้นะอันนี้เท่าไหร่
อันนี้โลละห้าร้อยแปดสิบ สิบสองตัวโลครับ
โลละห้าร้อยแปดสิบ
ใช่ครับ
สิบสองตัวเหรอ
ใช่ครับผม
อ๋อได้โลหนึ่ง
ใช่ครับ
สิบสองตัวเหรอ
สองตัวเออเห็นขายขายปูด้วยใช่ไหมปูสดเหรอ
โอ้น่าสนใจน่าสนใจ
ปูม้าครับปูม้าเป็นๆเลยครับพี่ใช่ครับ
เป็นๆเลยเหรอ ปูม้าขายไง
ปูม้าโลละเจ็ดร้อยห้าสิบสามตัวโลอะครับ
สามตัวโล
ใช่ครับ
แพงเนาะตอนนี้เนาะ
แพง
ตอนนี้น้าร้อนนะครับของแพงหมดนะครับทุกอย่างครับผม
เนาะใช่ใช่
ใช่หน้าร้อนจริงๆ
ใช่
ไม่เชื่อพี่ส้มมายืนสิ
ไม่กล้าเข้าไปเลยเดี๋ยวไหม
เดี๋ยวไหมละลาย
อุตส่าห์ไปใส่มาไม่คุ้มกันเลย
เออความจริงพี่ส้มน่าจะมายืนดู
เออ ไม่ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเอ๊ะทำไมหน้าเหี่ยวขึ้นเหี่ยว
ไหลลงไหลลงไง ไปสารวันเชียว
เออ อูนี่ร้อนไหมอยู่เนี้ย
ร้อนครับน้าเตาร้อนทุกวันนะครับผม
เหรอเบื่อไหมเบื่อไหม
ไม่เบื่อครับ
เหรอทำไมอ่ะ
สนุกดีครับย่างกุ้งเผากุ้งนะครับ
สนุกดี
เผากุ้งให้แล้วถ้าสั่งปลาเผาปลาด้วยไหมคะ
เผาด้วยครับปูม้าก็นึ่งให้ด้วยครับเรียบร้อยครับ
เผาทุกอย่างเลยเหรอ
เผานึ่งได้ทุกอย่างครับ
ถ้าหากว่าสั่งบ้านเพื่อนน่ะ เผาไว้
โกรธใคร
บ้านเพื่อนไม่เผาครับผม
เพื่อโกรธใครไง
เออเออเออ
เออศึกษาไว้ก่อน
เขานึ่งให้ด้วยนะ อย่างอย่างอย่างปลาปลากระพงเหรอนะคะเออ ชอบอะโลเท่าไหร่ตอนนี้ปลากระพง
โลละสองร้อยห้าสิบเป็นๆเลยครับผม
กี่ตัวโล
โลหนึ่งประมาณเก้าขีดนะครับ ตัวหนึ่งประมาณเก้าขีด
ตัวหนึ่งประมาณเก้าขีดเกือบโล
ครับ
เกือบเกือบโล
ครับ
เกือบโลแล้วมีอะไรอีกที่ร้านมีปลาอะไรอีก
สองร้อยกว่าบาท
มีปลากระพงมีหอยเซลล์หอยออด
หอยเชลล์
หอยเซลล์
หอยเชลล์เท่าไหร่
หอยเซลล์โลละสองร้อยห้าสิบเผาไว้ด้วยครับผม
สองร้อยห้าสิบเผาให้ด้วยเฮ้ยถูกกว่าไปซื้อตามร้านอีกพี่ส้ม
ถูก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 
โลหนึ่งเยอะมากครับประมาณสี่สิบตัวได้
เออ โอ้โห มีคนมาเปลี่ยนกี่โมงเนี่ย
ไม่คุณเบียนอยู่ทั้งวันนะครับผม
อยู่ทั้งวัน โอ้ขยันขยันขยันจะเปลี่ยนงานเมื่อไหร่โทรหาพี่นะ
มีวันหยุดไหม
มีครับ
วันไหนวันไหน
วันที่ผมไม่มาทำงาน
เดือนหนึ่งได้หยุดวันหนึ่งครับผม
เอาล่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้เราแวะมาที่ร้านหมูหมักกันนะฮะปัจจุบันนี้ทำร้านหมูหมักกันเยอะนะพี่ส้มนะเจอทุกตลาดเลย
เยอะเยอะเยอะ แล้วเขาทำดูสิตู้สะอาดสะอ้างเห็นไหม
เออเนาะเอออาหารหน้านี่ถูกแล้วอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรฮะ
สวัสดีครับชื่อเดือนครับน้องเดือนครับ
เดือน
ครับ
แล้วเราไปรับมาจากไหนคะเนี่ย
อ๋ออันนี้รับจากเจ๊มาครับ
อ๋อเราเป็นลูกน้อง
เจ๊ใช่เป็นลูกน้องขาย
เจ๊ทำเองไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
โอ้เหรอเจ๊ทำเองเหรอ
ครับเจ๊ทำเองหมูหมักอนามัย
ชื่ออะไรเจ๊เจ๊หัวเนี่ยเหรอ
ใช่ครับเจ๊หัว
เจ๊หัว
วะ
เจ๊หัวเออ
หมูหมักอนามัยครับ
อ๋อเหรอแล้วแล้วเจ๊ส่งหลายที่ไหมเนี่ยเจ๊เคยบอกไหม
ก็มีทุกสาขาครับ
มีทุกสาขาเลยโดยมากในตลาดสดจะเจอของเจ๊หมดเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อโอเคอ่ะถามหน่อยปกติคนมาซื้ออะไรอันไหนยอดนิยมที่สุด
ส่วนมากก็จะเป็นพริกไทยดำครับอร่อยเพราะว่าเขาไป
สันคอ
สันคอพริกไทยดำถ้าว่าเขาไปทำสเต็ก
ครับ
อ๋
สเต็ก
ครับบาง
เออ
อ
คนก็ไปย่าง
เออ
อ๋อ
แล้วก็ส่วนมากเอ่อหมูเกาหลีก็ไปทำหมูจุ่มหมูกระทะสุกี้อะครับ
อ่ะ เออ
ส่วนมากก็หมูล้านหน้าก็หมูนุ่ม
อืมเอาไปทำอะไรเอาไปทำอะไร
ไปผัดไปทอดไปแกงได้ครับแล้วก็หมูกระทะก็ได้ครับ
เออ
เอ้ยไอ้ที่แพ็คๆนั่นอะไรอ่ะเบคอนเหรอ
อันนี้หมูสไลด์ครับ
ฮะ
หมูสไลด์ครับ
หมูสไลด์เหรอ
สไลด์
หมูสไลด์
เฮ้ยโลเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้แพ็คละร้อยครับ
หมูเจ๋งอ่ะ
ไม่แพงไม่แพง
เจ๋งอ่ะ
ใช่มันก็คล้ายๆกับเบคอนแหละมันยังไม่ได้หมักครับสดๆ
ไม่แพง อ๋อเออเออ
น่ากินเนาะ
เออนี่
เนี่ยเราอ้วนก็เพราะแบบเนี้ย
อันนี้ตับ
ตับก็มีนะ
ตับก็มีครับ
เออ
แล้วตับถูกคูณโลร้อยสี่สิบบาทเอง
โอ้ โอ้ถูกจริงเนี่ยเอาไปทำได้เนี่ยบาร์บีคิว
ใช่ครับ
แล้วก็อะไรอีก
ชาปูซุกี้หมูจุ่มครับ
หมูหมูจุ่มนี่มันเหมือนหมูจุ่มมั้ย
ก็มันตับจุ่มอ่ะ <laughs> ตับจุ่ม
ถ้าจับจุ่มพูดได้แต่ถ้าเป็นหมูเป็นหมูจุ่ม
หมูจุ่มไอ้ริมนู้นอะไรอะกระดูกอ่อนไหม
ก็ อันนี้ซี่โครงครับ
ซี่โครง
ซี่โครงเหรอ
ครับ
ซี่โครงเท่าไหร่อ่ะ
อ่าโลร้อยแปดสิบครับ
ร้อยแปดสิบเฮ้ยดี
ถูกอ่ะ ถูก
มันมีกระดูกอ่อนไงผมเห็นแวบๆผมชอบ
ใช่ครับ
กรุบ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 นู่นได้เลยย่างเยิ้งนะทอดเทิดอบได้หมดเลย
ทาน โอ้โหจริง กรุบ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 อ่ะเออเออ
เออสุดยอดร้านนี้ถือว่าครบหมดเลย
แล้วก็มีหมูหวานด้วยครับหมูหวานหมูเค็ม
หมูหวาน
หมูสวรรค์ลูกผักชีแล้วก็หมูสวรรค์น้ำมันงา
เออ
คืออันนี้ดีกว่าครบเครื่องเรื่องหมูหมู
เออจริง
คุณอยากกินหมูอะไรที่นี่มีหมดเลยและไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปหมักไม่ต้องอะไรเลยเราหมักสับเสร็จเรียบร้อยเลยถามหน่อยเพราะว่าร้านเพิ่งมาเปิดใหม่แล้วเหลือยังขายไม่หมดเงี้ยมันเข้าช่องฟรีซไหม
จริง
ก็เข้าครับ
เข้าช่องฟรีซ
เข้าครับ
อ๋อแต่ว่าอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นตู้เย็นอยู่แล้ว
ใช่ครับตู้เย็น
คงอุณหภูมิอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ
อ้าวแล้วตอนตอนตอนปิดตลาดอ่ะไม่ขนกลับเหรอ
ไม่โหนครับก็เก็บไว้
อ๋อไว้งี้เลยเหรอ
ก็เก็บข้างล่างครับ
ข้างล่างเป็นช่องฟรีซตู้ฟรีซ
อ๋อ อ๋อล็อกกุญแจ
ใช่ครับ
อ๋อนี่ตอนแรกสักอะไรก่อน
ก็สักหนังสืออังกฤษอะครับ
หนังสืออังกฤษแล้วมาสักมังกรทีหลัง
ปลาครับ
หรือสักรถมาอาปลาเหรอ
ครับ
โอเคนะขอบใจนะ
ครับ
ไปเรียนก็ตอนเช้า ทำงานก็ตื่นเช้าเหมือนกัน อารมณ์ที่สดใส จะมีได้ทั้งวัน เพียงเธอนั้นส่งยิ้มมา
ซอสหอยนางรม ตราแม็กกี้
เมื่อเช้าเนี่ยเราถ่ายตลาดหนึ่ง
ฮะ
ร้อนแต่ตลาดนี้เราถ่ายมาช่วงบ่ายแล้วเย็นมากดูดูดิดูผมแบบยังปลิวอยู่เลยอะ
โปร่ง โล่งสบายผมก็เลยติดต่อไปแล้วพี่ส้ม
โปร่งโล่ง ติดต่อว่า
ขอซื้อพัดลมของเขาเดี๋ยวพี่ส้มขนกลับบ้านได้เลย ขนได้เลยขนได้เลยผมติดต่อเรียบร้อยแล้วครับผมไม่เป็นไรกันเองพี่อ่ะคุณผู้ชมเนี่ยดูพัดลมผมซื้อให้พี่ส้มนี่เดี๋ยวไปติดที่บ้าน บ้านพี่ส้มรับรอง
เย็นนะ
พัง
เขาไปหาที่ไหนพัดลมแบบก้านยาวใหญ่ขนาดนี้
โอ้ มันใหญ่อะไรขนาดนั้นนะ
เฮ้ยแต่ไม่น่าเชื่อไม่มันอยู่ที่การที่เขาเขาโครงสร้างเขาด้วยราคาเขาสูงมาก
เออ เออมันโปร่งอะเนาะ
นะ เดินไปมาแบบสะดวกสบายแล้วก็ตลาดนี้ไม่เหม็นนะ
ฮะอะไรนะอ๋อพี่เขาบอกว่าไม่มีที่อื่นคุยเหรอมายืนคุยหน้าร้านเขา
ตลาด อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาคุยด้วยเลย
อ่าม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 า
ขนมใส่ไส้ห่อละหกบาทและถ้าไม่ใส่ไส้ล่ะคะ
ครับ ก็หกบาทครับ
โอ้ ขนมไม่ใส่ไส้พี่จะกินทำไมอ่ะมันก็จืดมีแต่กะทิ
อ้าวเมื่อกี้คุณจะกินแผ่นนี่อย่างเดียวเลยไม่ใส่ไส้อะ
ใช่ครับ
เอาจริงไหมเนี่ยเดี๋ยวให้ทำ
ที่ตัวเองกินได้บางทีเขาพูดถึงเขาไม่ได้
อ่าเนี่ย เนี่ย ขี้น้อยใจตลอดเลยคุณผู้ชมอะไรก็ไม่รู้เมโนพอสอ่ะ เนี่ยหมดประจำเดือนแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
ยัง
ลำบากลูกหลานจริงๆเลย
ดูเหมือนแก่จังเลย โหหน้าอย่างเดียวไม่ได้นะ
เออ
หน้าเด็กอย่างเดียวไม่ได้
อ่ะพี่ขายขนมมานานยังฮะ
เอ่อขายมาที่นี่ก็ประมาณปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งแล้วพี่ชื่ออะไร
ใช่ ชื่อป้อนครับป้อนครับ
ป้อน ป้อนมีใครบอกไหมว่าเราหน้าโหด
ไม่มีครับ
เหรอมีคนบอกหน้าหวาน
ก็ไม่ได้หมไม่ได้หวานครับ
ครับผม
ก็อร่อยครับ
อันนี้อร่อยอร่อยอร่อย
เป็นคนหน้าอร่อย
ใช่ครับ
อันนี้นอกจากตัดใช้อย่างอื่นก็ได้นะคะพี่
ครับผม
แหมจะให้เขาแทงซะแล้ว
ทำเองเลยเหรอคะ
ทำเองครับ ทำเองครับ
พี่เย็บกระทงเองด้วยแล้ว
อันนี้
ใช่
ทำเองด้วย
ใช่ครับ
เรียนเรียนมาป่ะ
เฮ้ย
ไม่ครับอันนี้เป็นของคุณยายครับ
อ๋อของคุณยาย
ตามชื่อร้านเลยครับ
อ๋อคือช่วยมาตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ตั้งแต่เด็กๆเลย
เราก็เลยรู้สูตรหมดเลยเนาะ
ก็ใช่ครับเหมือนกับขโมยเข้ามาครับขโมยคุณยายมา
ครูพารักจำ
อ่าใช่ครับคุณพักรักจำครับ
กระทงพี่น่ารักมากเลยอ่ะพี่ทำอะไรแตกต่างกับตัวเองมากเลยอ่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
<laughs> ชมใช่ไหม
ชม
ครับ
เนี่ยคุณผู้ชม
เออ
กระทงละ
ห้าบาท
ห้าบาทอ๋
ห้าบาทถ้าขายเป็นกล่องอ่ะ
ใช่
อ
ก็เอ่อมีสองไซส์ก็คือเป็นไซส์ใหญ่สิบสองชิ้นไซส์เล็กเป็นแปดชิ้น
แปดชิ้นกล่องละสี่สิบ
ใช่หกสิบกับสี่สิบ
อ๋อคือยังไงก็ชิ้นละห้าบาทนั่นแหละ
ใช่ครับ
เอากี่ชิ้นก็ช่างเถอะ
อื
ใช่
แล้วใส่ไส้อะครับ
ม
ห่อละหกบาทครับ
หกบาททำไมแพงกว่า
เอ่อช่วงนี้กะทิค่อนข้างแพงต้องบอกตรงๆกะทิค่อนข้างแพง
ใส่ไส้ก็ทำเอง
ทำเองครับทำเองหมดเลย
พี่นึ่งตรงนี้เลย
อ่าใช่ครับแต่ว่าเอ่อขนมเนี่ยผมทำจากที่บ้านมาเพราะว่าพื้นที่มันไม่พอที่จะมานั่งผสมแต่ว่าคือมานึ่งที่นี่
โอ้
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยคุณรู้ไหมใบตองที่ลือชื่อเลยเนี่ยของประเทศไทยเนี่ย
ฮะ
จะทำมาขนมอร่อยจะใช้ใบตองต้องใช้ใบตองที่ไหนคุณรู้ไหม
ใช้ใบตองที่ สุราษฎร์ เอ้าเนี่ยพอพอตอบก็อารมณ์เสียก็คนไม่รู้ก็เดาไปเรื่อยอ่ะพี่ส้มอ่ะ
สุราษฎร์ไปปลูกสุราษฎร์สุราษฎร์มันเป็นอาหารทะเล
ก็ไม่รู้ไง
ไปทางเหนือหน่อยทางเหนือ
ไปทางเหนือหน่อย
นครสวรรค์แล้วก็พิษณุโลกพิษณุโลกแล้วอะไร
นครสวรรค์พิษณุโลกลำพูน เอางอนอีกแล้วเออเอะอะก็งอนไม่มีใครให้งอนก็มางอนลูกหลานดูสิ
เพราะบอกว่าใบตองที่จะอร่อยห่อขนมหอมเนี่ยต้องเป็นใบตองบ้านดิฉัน
ฮะ
จังหวัดสุโขทัย
เหรอ
เขาปลูกใบตองกันเยอะเลย
โอ
เออช่ว้งเช้าๆจะมีคนออกไปชัก
ชับ
อากาศมันร้อนชัก
คือไม่สบาย
ทุกวันก็ออกไปชักใบตองเอาไปได้ไปชักเองได้เลยเออ
ลมบ้าหมู อ๋อเหรอ
ชักใบตองใช่ก็ต้องมีเด็กจะมีแบบกลุ่มเพื่อนเป็นเด็กวัยรุ่นเนี่ยก็คือ หน้าที่การงานเขาก็คือ ขึ้นใบตอง
เหมือนที่แบบพวกรับขึ้นต้นมะพร้าวอะไรเงี้ยนะ
ใช่แต่ว่าไม่ได้ใบตองต้นกล้วยมันต่ำนี่คนบ้านนอกคนเจ้าของสวนเขาจะไปชักเองแล้วมาห่อห่อห่อเองขึ้นใบตองก็คือขนใบตองขึ้นรถ
อ๋อ อืม อ๋อ
ขึ้นรถสองรถรถไม้อ่ะ
ก็ ก็เอาง่ายๆก็ชักจนเสร็จ พอชักเสร็จก็ขนขึ้นรถ เอาอะไรอีกอะเอาทำไมอีกอะเอาผมพูดผิดตรงไหนอะ ก็จริงไหม
ชักอะยังไม่เสร็จ
เอา
ชักตัวพันก่อน
อ๋อ
ใบตองสุโขทัยนี่ส่งนอกนะอันนี้เป็นใบตองจากที่ไหนคะ
ครับ เอ่ออันนี้เป็นจะมาจากเพชรบุรีครับ
เพชรบุรี
เพชรบุรี
ใช่ครับ
โอ้มีใบตองเหมือนกัน
มีเหมือนกันครับ
สนใจจะรับของสุโขทัยไหมอันนี้ส่งไม่แพง
อ๋อไม่ครับ
โอ้โหอุตส่าห์อุตส่าห์บิ้วตั้งนาน
แต่ ชักไม่นานตั้งห้ามาส่งส่งนอกไม่ได้
โอ้นำเสนอ
ไม่ได้จริงๆไม่รู้จะช่วยไงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ช่วยคนบ้านเดียวกันไง
ครับ
ไม่สำเร็จ
อืม
โอ้ดูดิไม่เอาเลย
เออ
ครับ
พี่ไม่คิดจะแบบว่าเออคิด
ไม่สำเร็จ
ครับ
ดูก่อนอะไรอย่างงี้ไม่เอาเลยเหรอพี่
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่ครับเลย
ไม่จำเป็นครับ
ไม่จำเป็นด้วยเออ
ครับ
เอาที่พี่สบายใจ จะไปแทงเขาทำไม
ครับ
เครื่องเหรอ
อ่ะเอาเล่นเอสเอสเอ็มเอสไหม
เออ ผม ถ่ายราคาดิ
เอาละค่ะ
ครับ
งั้นซื้อซื้อ ซื้อกลับไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ของเรา
อ่ะอ่ะ
ครับ
เออนะฮะเออเอาเอาเอาแปดชิ้นสองกล่อง
ครับ
เออใส่ผสมกัน
ได้ครับ
เออแปดชิ้นสองกล่องใส่ผสมกัน
ก็ชิ้นละห้าบาท
เหรอชิ้นละห้าบาทแปดห้าก็สี่สิบไปดิ
ครับ
ใช่
ใช่ไหมอ่ะคุณผู้ชมฮะลองทายซิว่าสองกล่องนี้ราคาเท่าไหร่
เอา
ทำไม
เอางั้นเลย
เอาก็แปดชิ้นสี่สิบ กล่องละแปดชิ้นไง อารมณ์เสียง่ายไม่รู้เป็นไร
สองกล่องสองกล่อง
อ่ะส่ง เอส เอ็ม เอส มานะครับที่ สี่แปดสาม แปดสามศูนย์สาม นะฮะลองทายซิว่าสองกล่องนี้ราคาเท่าไหร่หม้อหุงข้าวรออยู่ครับ
ไปดูเฉลยนะคะราคาไส้กรอกนะคะ
ครับ
ว่าใครทายถูกบ้างและราคาเท่าไหร่ค่ะ
เชิญครับ เอาละฮะเฉลยราคากันครับนะฮะ
ค่ะ วุ้นเส้นสองหมูธรรมดาสองหมูเปรี้ยวสองเป็นหกไม้ราคา
ครับผม
หกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาทนะฮะสำหรับไส้กรอกอีสานนั่นเองนะจ๊ะใครตอบถูกไปดูหมายเลขโทรศัพท์ผู้โชคดีครับ
ว้าว
อ้าวยินดีด้วยยินดีด้วยนะฮะ
อ้าวยินดีด้วยค่ะเก่งมากเก่งมาก
ไส้กรอกอีสานอร่อยจริงๆร้านนี้
ค่ะอร่อยจริงๆยอมรับเลยนะคะ
นะฮะ อ่ามีโอกาสก็แวะมานะที่ฟู้ดวิลล่า
ค่ะดู เนี่ยมาเลยนะคะตลาดสะอาดสะอ้านค่ะสิ่งของเครื่องใช้น่าซื้อเลยทีเดียวนะคะเสียดาย
ครับผมเวลาหมดแล้ว
เสียดาย
โอ้
เออหมดซะละ
อ่ะยังไงดีอะ
ทำไมอ่ะ
ลาเลยไหมล่ะ
หมดเราก็ต้องลาเนี่ยเดี๋ยวก็เจอกันประจำอยู่แล้ววันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เหรอ อ๋อเหรอกี่โมงอะ
เก้าโมง
ช่องไหนเนี่ย
ถึงเก้าโมงครึ่งช่องยี่สิบสามมกพองไอ้
อ๋อเหรอหลังรายการอะไรอะ
ร้านในการของผู้ชม
อ๋อเหรอเอ๊ะ
ครับผม
แล้วเส้นอะไรโผล่มาตรงน่องแก้มอะ
ไหม
<laughs> ไม่อยากพูดเยอะใช่ไหมพูดมากเดี๋ยวมันทิ่ม
แต่ที่
เอาลาเลยแล้วกันครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปเรียนก็ตอนเช้า ทำงานก็ตื่นเช้าเหมือนกัน อารมณ์ที่สดใส จะมีได้ทั้งวัน เพียงเธอนั้นส่งยิ้มมา จะพาไปตะลุยตลาดเช้า ด้วยกัน